ตะเมือนน่ะต้นเมืองเป็นเมืองเก่าเป็นเหมืองเก่าแต่บนโรงนี้เนี่ยมันมีครูเมืองเนี่ยเจาะมีรั่วหัวเป็นกำแพงอิฐหลบครูเมืองเนี่ยเจาะอ่าเราสมัยตะเมือนกับีประมาณมีเจ้าเมืองแบบน่าจะเป็นเมืองเล็กๆเนาะเป็นห้องสปอส่วนโน้เนี่ยเต้าเปิดกระดืแปลงสามไงฮะนอกไปเนียบมันจากในสามนองกับมันมาขังไว้นี่แล้วตอนแรกนองกับลังจะหาบ้านให้มันมีคนแบบพ่อน้องมีหลายตัวแล้วไงเลยวางขังไว้นี่ก่อน ที่เน like hmm. oh, no the no ี้ยแม่แม่คืนแม่นอนตอนกลางคืนน่ะแม่เห็นเป็นดวงไฟสีเขียวแล้วมันอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยอืเพราะว่าแม่อยู่ตรงนี้ไงละก็ขังแมวไว้ตรงเนี้ยสองสามคืนแรกอ่ะแม่เห็นดวงไฟสีเขียวแล้วแว้บๆๆฟ้าลวก็แว้บๆตอนก็มายิดมายุดอยู่ตีหน้าต่างนี่เองแกแม่ก็เลยว่าตีสงสัยปิ่นคล้ายๆแบบมันมาเยื้อดูนี่ละเหมือนกับว่าเป็ดแมวจากของเจ้าปอหรือเปล่าเลยไงเออ น้องก็เลยว่าอันเขาเก็บไว้ให้นนหนอเขาเมาเอาไปให้คนอื่นมาหน่อยเนาะเก็บก็เลยเก็บไหวเนี่ยค่ะมีคนมาถามซื้ออยู่ประมาณหนึ่งตัวบ้นานให้น้องก็ว่างมาอยากจ่ายเงินไปอยู่ที่อื่นเนี่ยไปดูมันนี่เนี่นก็เลยว่าเอามันไว้ในบ้านแล้วมันหม,นมดกูกกี่วันกี่เดือนแล้วมันอยู่นี่สองสองปีแล้วค่ะจ<ล>ะเอาไปเก็บมาเป็นลูกแมวตัวน้อยนก็ประมาณอายุสองปีกว่าค่ะประมาณนี้แล้วก็มีหลังจากเลี้ยงทําให้อะไรกิจการร่งเรืองเอะอรกับประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ เป็นความเจอน้องคุณสองตัวเลยโอ้ไก่เม็ดตาหนาเม็ดไก่มดบุนี่คุณคนมดเจ้ามีตัวเดียวนะสิ่งของคุณคน